สวัสดีค่ะ วันนี้ตรงกับวันจันทร์ที่ สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้เราจะคุยกันเรื่อง อยู่กับปัจจุบัน การอยู่กับปัจจุบันเนี่ย ถ้าหากว่าเป็นผู้ที่เคยฝึกจิตภาวนามาแล้วเนี่ย จะว่าง่ายก็ง่ายนะคะ ส่วนคนที่ไม่เคยทำหรือไม่เคยฝึกจิตภาวนาเลยเนี่ย จะว่ายากก็ยาก แต่ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ย มันก็ไม่เหนือความพยายามของมนุษย์ผู้ประเสริฐ มนุษย์ผู้ประเสริฐก็คือมนุษย์ที่ฝึกหัดขัดเกลาจิตใจตนเองนะคะ ยกระดับจิตให้อยู่เหนืออารมณ์นะคะ แล้วก็ให้ออกจากมุมที่มืดบอด มาอยู่ ที่มุมสว่าง ก็คือมองเห็นอะไรอะไรได้ชัด เห็นกิเลส เห็นธรรมได้ชัด ทีนี้การที่เราฝึกหัดตนเอง ให้จิตอยู่กับปัจจุบันนี้เนี่ย มันมี ผลบุญเกิดขึ้นอย่างไรนะคะ การที่จิตตั้งอยู่ใน สมาธินะ ตั้งอยู่ในฐานของร่างกายเนี่ย ก็คือจิตอยู่กับปัจจุบัน เพราะจิตน่ะไม่ฟุ้งไปคิดเรื่องราวในอดีต ไปนึกถึงเหตุการณ์ต่างๆที่เคยผ่านมา ไม่ว่าจะผ่านทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ หรือที่เรียกว่าสัญญาอุปทานนะ แล้วก็จิตก็ไม่ฟุ้งปรุงไปที่ อนาคต ไม่ปรุงแต่งเรื่องราวต่างๆ อ่ะ เหล่านี้เนี่ย ถ้าออกไปแบบนั้นเนี่ย คือจิตเนี่ย ส่งออกนอกเป็นสมุทัย ก็คือไปคิดถึงเรื่องราวในอดีต ไปปรุงแต่งเรื่องราวในอนาคต แล้วก็ปรุงแต่งเรื่องราวต่างๆให้เกิดอารมณ์ อันนั้นเขาเรียกว่าจิตไม่อยู่กับปัจจุบัน ทีนี้การที่จิตอยู่กับปัจจุบันเนี่ยก็คือจิตรู้ อยู่ใน ฐานที่ตั้ง รู้อยู่ในวิหารธรรม รู้อยู่ ขณะจิต มีสติระลึกรู้ณปัจจุบัน กำลังพูดอยู่ก็รู้ว่ากำลังพูดอยู่ กำลังดื่มน้ำก็รู้ว่ากำลังดื่มน้ำ กำลังล้างจานก็รู้ว่ากำลังล้างจาน กำลังแปรงฟัน ก็รู้ว่ากำลังแปรงฟัน ทำไมน้อยพูดอย่างนั้น เพราะว่าบางคนเนี่ย ยกตัวอย่างนะ เวลาที่ยืนแปรงฟันอยู่เนี่ย แทนที่จะอยู่กับการแปรงฟัน แล้วก็แปรงตามซอกฟันให้เห็นว่าเออฟันตรงนี้สะอาดหรือยังตรงนี้ยังไม่สะอาดอะไรเงี้ย ก็ยืนแปรงฟันยืนไปก็คิดเรื่องนั้นไปคิดเรื่องนี้ไปฟุ้งไป นะ อันนั้นน่ะ คือไม่อยู่กับปัจจุบัน หรือบางคนกำลังยืนล้างจานอยู่นะ ก็ไม่ได้กำหนดสติอยู่ตรงที่ล้างจาน เออ ล้างจาน ด้านหลังจานสะอาดหรือยังล้างด้านหน้าจานสะอาดหรือยังล้างล้างคราบสกปรกออกหมดหรือยังนะเพราะบางคือยืนล้างจานไปแต่คิดเรื่องอื่นไปอันนั้นคือจิตไม่อยู่กับปัจจุบันดังนั้นเนี่ยการที่เราจะทำให้ จิตเนี่ยอยู่กับปัจจุบันก็คือการมีสติกำกับ นะมีสติกำกับด้วย คือทำอะไรก็ได้ให้รู้ว่ากำลังทำสิ่งนี้อยู่กำกำลังทำสิ่งนั้นอยู่ แล้วก็มีสติรู้อยู่กับการกระทำ ที่กำลังทำอยู่ณปัจจุบันอันนี้เขาเรียกว่ามีสติอยู่กับปัจจุบันเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะมันไม่ใช่เรื่องยาก มันมันไม่ใช่เรื่องยากที่ใครใครทำไม่ได้ไม่ใช่ ทุกคนทำได้นะคะที่ยากเพราะไม่ทำ ที่ยากเพราะไม่ได้ทำนะ ถ้าทำแล้วมันไม่ยากแต่ทีนี้เนี่ยถ้าทำแล้วก็ให้มันต่อเนื่อง ต้องทำให้มันต่อเนื่อง มันจะเป็นการฝึกหัดจิตใจให้อยู่กับปัจจุบันอย่างสม่ำเสมอมีนิสัยอยู่กับปัจจุบัน นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการ กินการดื่มการเดินทางการทำอาหารทำกับข้าวการทำงานการทำงานอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์หรือการ ไปจ่ายตลาดหรือการเดินออกกำลังกายอะไรก็ตามที่เราทำอยู่ณปัจจุบัน หรือแม้กระทั่งเราพูดคุยกับใครบางคนอยู่ณปัจจุบัน เราก็จะต้องมีสติกับการพูดและการคุยถ้าหากว่าเรามีสติในการคิดในการพูดในการทำเนี่ย มันสติตั้งมั่นสติที่เป็นสติสัมปชัญญะเนี่ยนะคะสติสัมปชัญญะแท้ๆเนี่ยมันจะทำให้เราไม่ ทำบาป นะคือถ้าคิดก็ไม่มีมิจฉาทิฏฐิไม่มีเล่ห์เหลี่ยมไม่มีกลลวงไม่มีแผนการร้ายที่จะไปหลอกลวงใครที่จะไป โน้มน้าว เอาเอาเงินของคนอื่นเอาทรัพย์สินของคนอื่นหรือไม่คิดจะไปวางแผนทำการแย่งชิงคนรักของรักหรือสิ่งของของคนอื่นนะคะ ถ้าเรามีสติสัมปชัญญะเนี่ย สติสัมปชัญญะที่แท้จริงเนี่ยจะทำให้เรา มีความคิดดีไม่เบียดเบียนผู้อื่นนะแล้วก็พูดมีสติในการพูดไม่พูดนินทาไม่พูดทำร้ายคนอื่นไม่พูดเอาดีใส่ตัวเอาชั่วใส่คนอื่นไม่พูดตำหนิ ว่าร้ายคนอื่น ไม่พูดเขาเรียกว่า ไม่ไม่ใส่ไฟคนอื่นเออว่าให้คนนั้นคนนี้ไม่ดีอย่างนี้นี้คือเหมือนกับว่า เขาเรียกว่าผิดกุศลกรรมบทนะเป็นอกุศลกรรมบทแล้วก็ผิดศีลห้าด้วยผิดอกุศลกรรมบทด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เรามีสติสัมปชัญญะระลึกรู้อยู่ในปัจจุบันเนี่ยไม่เพียงแค่ ช่วยให้เราไม่ทำบาปนะแต่มันยังเกิดบุญด้วย ยังเกิดบุญด้วยนะคะ ดังนั้นเนี่ยคนที่ คิดว่าการ การมาปฏิบัติธรรม ตามแนวทางของศาสนาพุทธเนี่ยเป็นเรื่องยากจะต้องไปวัดจะต้องนุ่งชุดขาวจะต้องไปอยู่วัดเจ็ดวันแปดวันไม่ใช่ค่ะอันนี้เข้าใจผิด นะเราอยู่ที่ไหนเนี่ยเราก็ปฏิบัติธรรมได้เราก็ปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธองค์ได้ขอให้เรามีลมหายใจ นะ บางทีเนี่ยเราฟังคนนั้นพูดคนนี้พูดบ้างคนนั้นพูดบ้างแต่แต่เราไม่เคยเข้ามาศึกษาคำสอนของพระพุทธองค์อย่างแท้จริง มันก็เลยเป็นการไปจดจำเอาวิธีการปฏิบัติที่เป็นประเพณีแบบเดิมๆสืบสืบต่อกันมาซึ่งไม่รู้ว่ามันผิดหรือว่ามันถูกเคยเห็นเขาทำแบบนี้ก็ทำแบบนี้อย่างเงี้ยอันนี้เขาเรียกว่าศีลพัตุปาทานคือการยึดมั่นถือมั่นในการประพฤติปฏิบัติที่สืบต่อๆกันมาซึ่งไม่ได้ตรงกับคำสอนของพระพุทธองค์นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งนี้แหละที่ทำให้ พุทธศาสนิกชนส่วนใหญ่เข้าใจผิดนะเข้าใจว่าตนเองทำตามคำสอนของพระพุทธศาสนาแล้วทำไมมันไม่พ้นทุกข์ก็เพราะว่าเราทำ ไม่ถูกวิธีเราไม่ได้เข้ามาศึกษาจริงๆว่าแท้ที่จริงแล้วคำสอนของพระพุทธองค์นี้คือทำอย่างไร ทีนี้วันนี้น้อยก็เลยเอาสิ่งที่คิดว่ามันง่ายที่สุดแหละมันง่ายที่สุดสำหรับทุกๆคนที่จะสามารถฝึกหัดตนเองในในการเริ่มต้นฝึกหัดตนเองแล้วก็ยังสามารถใช้ได้กับ ทุกๆกลุ่ม คำว่ากลุ่มนี่คือคนที่แบ่งออกเป็นสี่ประเภทที่พระพุทธองค์ท่านบัญญัตินะคะก็คือ คนที่ปฏิบัติได้ง่ายรู้ได้เร็วอันนี้คือคนกลุ่มที่หนึ่ง คนคนกลุ่มที่สองคือคนที่ปฏิบัติได้ง่ายแต่รู้ช้า นะคนกลุ่มที่สามก็คือคนที่ปฏิบัติได้ยากแต่รู้เร็วนะคนกลุ่มที่สี่ก็คือทั้งปฏิบัติยากและก็รู้ช้า ทีนี้การทำ ฝึกหัดตัวเองโดยการที่มีสติอยู่กับปัจจุบันเนี่ย มันเป็นการที่ คนทั้งสี่กลุ่มเนี่ยทำได้นะเพราะว่ามันไม่ต้องใช้เครื่องมืออะไรเลยยกเว้นลมหายใจนะมันไม่ต้องใส่ชุดขาวมันไม่ต้องเดินทางไปเข้าวัดปฏิบัติธรรม แล้วมันทำได้ทั้งที่บ้านแล้วทำได้ทุกๆที่ทำที่ทำงานก็ได้ทำที่บ้านก็ได้ทำที่วัดก็ได้ทำที่ตลาดก็ได้ทำที่ธนาคารก็ได้ทำที่ไปรษณีย์ก็ได้ทำที่ ร้านเสริมสวยก็ได้ เนี่ยคือการฝึกให้สติอยู่กับปัจจุบันทำที่ไหนก็ได้ ขอให้เรามีลมหายใจเป็นของตนเองนะ ขอให้เรามีลมหายใจเป็นของตนเองเราสามารถฝึกสติให้อยู่กับปัจจุบันได้ เพียงแค่ระลึกรู้ตัวว่าณตอนนี้เนี่ยเราทำอะไรอยู่ ให้รู้ตัวอยู่เสมอแค่นี้ ยากไหมคะไม่ยากฟรีด้วยนะคะไม่ไม่ต้องไปรบกวนใครไม่เปลืองงบประมาณไม่ต้องไปจัดแจงไม่ต้องไปเ, เปลี่ยนชุดเป็นชุดขาวไม่ต้องเลย นะคะแล้วทีนี้เนี่ยถ้าเราฝึกอย่างเงี้ย ไปทุกวันทุกวันทุกวันคือต้องฝึกทุกวันนะ ต้องฝึกทุกวันเพื่ออะไรคะเพื่อให้สติเราเข้มแข็งเพื่อให้สติชิน อยู่กับปัจจุบัน นะให้สติอยู่กับปัจจุบันเป็นอัตโนมัติ บางทีเนี่ย บางคนอาจจะใช้คำบริกรรมพุทโธได้นะหายใจเข้านึกพุทหายใจออกนึกโธ แต่บางคนอาจจะใช้คำบริกรรมยุบหนอพองหนอนะหรือบางคนอาจจะใช้แค่ลมหายใจดูลมหายใจเข้า ดูลมหายใจออก นะคะก็ระลึกรู้อยู่ในปัจจุบันได้แล้วนะคะนี่ค่ะวิธีง่ายๆง่ายสุดแหละเออถ้าเกิดว่าคิดว่าวิธีนี้ยากเนี่ย ก็แสดงว่าเป็นคนที่ อาจจะยังไม่ เขาเรียกว่าอาจจะบุญไม่ถึงนะคะหรือว่ามีมี มีทุกขติ มีทุกขติมาตั้งแต่ในอดีตแล้วก็ ยังอยู่ในความมืดของชีวิตอยู่ ยังยังไม่ยังยังเป็นยังเป็นทาสของกิเลสอยู่อ่าแล้วก็ยังติดในในอารมณ์ต่างๆยังยังปล่อยตัวเองนะแล้วก็ไม่มีพลังจิต ไม่มีพลังสติที่จะลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเอง อันเนี้ยก็ต้องยอมนะเพราะว่าเหมือนพระพุทธองค์ท่าน เคยก็ก็ได้สอนนะคะผู้ที่เป็นปทะปรมัตถ์เนี่ยท่านจะชักสะพานเลยคือไม่สอน นะพอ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 สอนไปก็ไม่มีประโยชน์เสียเวลานะคะก็ท่านก็จะชักสะพานไม่สอนเลยก็คือปิดทาง ก็คุณก็ไปรับกรรมของคุณเองไปก่อนอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ฉลาดนะคนที่ รักตัวเอง คนที่มีความรับผิดชอบตัวเองเนี่ย ก็จะมองหา เฝ้ามองหาว่า มันจะมีอะไรมาเปลี่ยนแปลงตัวเราให้เราดีขึ้นกว่านี้ไหมอ่าณตอนนี้มันกำลังทุกข์อยู่ทำยังไงมันจะพ้นทุกข์ได้โอเคแหละเราอาจจะยังไม่อยากไปถึงนิพพาน เรายังมีความสนุกแบบโลกโลกอยู่แบบโลกธรรมอยู่แต่เราก็ไม่อยากไปอบายภูมิอ่ะเออ เราจะทำยังไงนะก็คือฝึกจิตให้อยู่กับปัจจุบันนี่แหละค่ะทีนี้เนี่ย น้อยก็พยายามพร่ำบอกเฝ้าบอกเฝ้าแบ่งปันทุกคนว่าให้มีสติสัมปชัญญะอยู่กับปัจจุบันอยู่กับสิ่งที่ทำอยู่อยู่ในฐานที่ตั้งอยู่ในวิหารธรรม แล้ว เมื่อทำแล้วเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นล่ะก็คือ เมื่อจิตชินอยู่กับปัจจุบันนะเมื่อจิต มีสติ ระลึกรู้อยู่กับปัจจุบันจนเป็นอัตโนมัติเนี่ย เมื่อเวลา ที่ถึงความตายเกิดขึ้นบางทีเนี่ยเราเคยเห็นไหมคะอุบัติเหตุกระทันหันขับรถไปส่งลูกเนี่ยแม่ลูกสองขับมอเตอร์ไซค์ไปส่งลูกเนี่ยไปโรงเรียนเนี่ย อยู่ๆ บี เอ็ม ก็ขับมาชนตายทันทีเลยสามคนอย่างเงี้ย คือความตายมันไม่ได้บอกล่วงหน้าว่าวันนี้เธอต้องตายนะพรุ่งนี้เธอต้องตายนะมันไม่บอกค่ะมันมาเลยดังนั้นเนี่ยถ้าเราซ้อมนะคือการเตรียมพร้อมแล้วก็ซ้อมไว้ก่อนเนี่ย มันจะทำให้เราไม่ประมาท มันจะทำให้เราไม่ประมาทเพราะว่าถ้าสติหรือจิตใจเราเนี่ยในขณะที่กำลังขับรถไปเนี่ย ก็โกรธแค้นอยู่เอาไปส่งลูกนี่ก็ มีอคติและกำลังโกรธแค้นใครสักคนอยู่เนี่ยในความคิดคำนึงนะตอนนั้นเนี่ยมันมันมีความอาฆาตพยาบาทเกิดขึ้นเพราะว่าขับรถไปแล้วใจมันลอยใช่ไหมมันฟุ้งไปเรื่องนั้นฟุ้งไปเรื่องนี้ กำลังอาฆาตพยาบาทอยู่รถขับมาชนตายอย่างเงี้ยนั่นน่ะไปอบายภูมิเพราะว่าจิตณขณะตอนที่ตายนั้นน่ะมันมัน มันหนัก มันเต็มไปด้วยกิเลสมันเต็มไปด้วยโทสะมันเต็มไปด้วยความอาฆาตเพราะนั้นเนี่ยกิเลสเหล่านี้แหละจะนำให้เราไปอบายภูมิ ดังนั้นเนี่ยทุกๆการกระทำในชีวิตเราในการดำเนินชีวิตระหว่างวันเนี่ย ถ้าหากว่าเรามีสติกำกับตัวเองอยู่เสมอเนี่ย มันจะทำให้เราไม่ประมาท ไม่ประมาทถ้าหากว่าต้องตายกระทันหัน ไม่ประมาท ถ้าหากว่าเราเดินไปเราจะไม่ไปตกหลุมไม่ตกไม่ตกท่อระบายแล้วบาดเจ็บ เออเหมือนท่อระบายกำลังปิดอยู่เนี่ยริมทางเท้าเห็นไหมคะเคยเห็นข่าวใช่ไหมคะแล้วคนตกลงไปในท่อระบายแล้วโดนเหล็กบาดอะไรเงี้ยตายอย่างเงี้ยมีไหมคะเคยเห็นข่าวนะมีหมดแหละเดินข้ามถนนอยู่อย่างเงี้ย รถวิ่งมาชนหรือว่านั่งอยู่ริมถนนเนี่ย เอ่อกำลังสับมะละกอขายส้มตำอยู่เนี่ยรถมาจากไหนก็รู้ไม่รู้พุ่งเข้ามาในร้านอย่างเงี้ยขายก๋วยเตี๋ยวเนี่ยรถพุ่งเข้ามาในร้านอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามีสติกำกับตัวเองอยู่ในปัจจุบันเนี่ย เราเราไม่ต้องกลัวตายนะคะถึงแม้ว่ามันจะตายกระทันหันอาจจะเป็นเพราะถึงเวลาที่เราต้องตายเนี่ยแต่เวลาตายตอนนั้นเนี่ยเราไปที่สูงเราไม่ไปที่ต่ำนะคะดังนั้นเนี่ย การที่เราฝึกหัดให้ตัวเองมีสติอยู่กับปัจจุบันเนี่ย นอกจากเราจะไม่ประมาทในโลกนี้เราก็ไม่ได้ประมาทในโลกหน้านะแล้วมันเกิดบุญยังไงณขณะที่เรามีสติสัมปชัญญะอยู่กับปัจจุบันณขณะนั้นเนี่ยไม่ว่าเราจะทำอะไรอยู่ก็ตามเช่นเรากำลังดื่มน้ำอยู่ เรากำลังแปรงฟันอยู่ เรากำลังรดน้ำต้นไม้อยู่ สติเราอยู่ณตรงนั้น อยู่ณเหตุการณ์ขณะนั้นอยู่ณการกระทำณตรงนั้นเนี่ย นั่นคือเราไม่คิดเบียดเบียนใคร จิตใจเรามีศีลพร้อมถูกไหมคะ จิตใจเราเป็นกุศลจิต เมื่อเป็นกุศลจิตเนี่ยบุญมันก็เกิด บุญเกิดนี่คือยังไงเมื่อบุญเกิดมันก็คือความสบายใจ อ่าบุญคือความสบายใจลองสังเกตตัวเองนะคะถ้าหากว่าเราฝึกสติสัมปชัญญะให้อยู่กับปัจจุบันเนี่ย เราจะมีความสบายใจ เราจะมีความเย็นใจเราจะมีความโล่งใจ นะนั่นแหละบุญเกิดแล้วศีลก็พร้อม นะ แล้วเราก็ไม่ได้ทำบาปเห็นไหมคะหัวใจของพระพุทธศาสนาเกิดพร้อมกันเลยการละบาป การมีกุศลจิตการทำการ ทำกุศลให้ถึงพร้อมเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยการอยู่กับปัจจุบันเนี่ยก็คือหัวใจของพระพุทธศาสนาไม่ว่าเราจะอยู่กับปัจจุบันณขณะที่เรากำลังลืมตาทำงานอยู่มีกิจทางโลกอยู่ก็ตาม หรือ แม้ขณะที่เรานั่งสมาธิ เดินจงกรม ความระลึกรู้ตัวเนี่ยเราระลึกรู้ตัวณปัจจุบัน เราอยู่ตรง วิหารธรรมสติระลึกอยู่รู้อยู่ใน ลมหายใจที่ชัดที่สุด นะคะ จิตไม่ส่งออกนอก ไม่ไม่ไหลไปตามอาการของจิตไม่ไหลไปตามเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณจิตตั้งมั่นอยู่ในวิหารธรรมแล้วเห็น กิเลสที่มันผุดขึ้นเดี๋ยวเกิดเดี๋ยวดับเดี๋ยวเกิดเดี๋ยวดับเนี่ยเราเห็นมันแล้วเราวาง อันเนี้ยมันก็คืออยู่ในปัจจุบันเรากำลัง ทำสมาธิอยู่นะเรากำลังระลึกรู้ตัวอยู่ในฐานที่ตั้งอยู่นะเราไม่ส่งจิตออกไปออกไปว่อนออกไปล่อนกับอาการของจิตกับเวทนาสัญญาสังขารนะเราไม่ไป ให้จิตเนี่ยเป็นสมุทัยนะพอจิตตั้งมั่นอยู่ในวิหารธรรมมันเป็นอะไรคะมันเป็นมรรค มันเป็นมรรคเพราะมันเป็นสัมมาสมาธิมันเป็นสัมมาสติมันเป็นสัมมาสมาธิพอมันมีสัมมาสมาธิปุ๊บเราเห็นก็เป็นสัมมาทิฏฐิเราเห็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นณขณะนั้นเราเห็นสภาวะธรรมเกิดขึ้นเห็นอาการของจิตเกิดขึ้นเห็นเวทนาเกิดขึ้นเห็นสังขารปรุงแต่งเกิดขึ้นในขณะที่จิตเราตั้งมั่นนะเขาเรียกว่าสัมมาสมาธิคือจิตตั้งมั่นนั่นคือมรรค นั่นคือมรรคเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าหากว่าเราพยายามฝึกตัวเองเนี่ยให้มีสติสัมปชัญญะอยู่กับปัจจุบัน อยู่ตลอดเวลาสม่ำเสมอต่อเนื่อง กำลังสติก็จะมากขึ้น กำลังสติมากขึ้น สติก็จะแข็งแรงขึ้นสติก็จะมีพลังมากขึ้นสติก็จะกลายเป็นสัมมาสติ เป็นสัมมาสติเนี่ยมันจะระลึกรู้มันจะรู้ พอพอเป็นสัมมาสติปุ๊บก็จะรู้เร็วนะรู้แล้วก็วางรู้แล้วก็วางนะเมื่อสัมมาสติเข้มแข็งขึ้นก็จะไปหนุนให้เกิดสัมมาสมาธิ เมื่อสัมมาสมาธิแน่นหนาขึ้นก็จะเกิดสัมมาทิฏฐิสัมมาทิฏฐินั่นแหละคือปัญญาทางธรรม นะคะก็คือญาณก็คือ สิ่งที่รู้จากสมาธินะมันก็จะเกิดปัญญาเกิดขึ้นถ้าเราไม่มีสัมมาสมาธิ มันก็จะไม่เกิดสัมมาทิฏฐิ นะคะมันจะไม่เห็นตามเป็นจริง การที่จะเห็นตามเป็นจริงได้เนี่ยจะต้องเกิดจากสัมมาสมาธิแล้วสัมมาสมาธิก็ต้องเกิดจากสัมมาสติ แล้วสัมมาสติก็ต้องเกิดจากการที่เรา ฝึกหัดตนเองให้มีสติระลึกรู้อยู่กับปัจจุบัน นะคะดังนั้นเนี่ย ผลของการที่เราฝึกหัดตัวเองมีสติระลึกรู้อยู่กับปัจจุบันเนี่ย ผลในโลกนี้เนี่ย เรามีความสุข เราไม่ทำบาปจิตเราเป็นกุศลศีลเราพร้อม ผลในโลกหน้าคือเราไปสุคติ ก็สุคติแล้วแต่เราถ้าเราทำบุญไว้ดีทำทานไว้เยอะรักษาศีลไว้ดีก็ไปสวรรค์ ถ้าเกิดว่าเราฝึกมีฌานมีกำลังฌานอยู่ในฌาน จนชิน เราก็ไปพรหม นะคะถ้าเราฝึก จนเกิดสัมมาทิฏฐิจนเกิดปัญญาเป็นมหาสติปัฏฐานแล้วมองเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นตามความเป็นจริงแล้วกำจัดกิเลสได้ก็ก้าวขึ้นสู่อริยบุคคลอย่างน้อยๆก็โสดาบันอันนั้นก็คือปิดอบายภูมิแล้วก็มาเกิดอีกไม่เจ็ดชาติก็ไปนิพพาน นะคะขึ้นอยู่กับเราทำแต่เราต้องทำเองนะมันไม่มีใครทำให้ ความสำเร็จที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยมันมีอยู่แล้ว มันมีอยู่แล้วนะไม่ว่าจะเป็น โลกสวรรค์โลกพรหม อรูปพรหมหรือนิพพาน ทุกอย่างมันมีอยู่แล้ว มันอยู่ที่ว่าเราจะเดินไปถึงหรือเปล่า นะดังนั้นทำไมพ่อแม่ครูอาจารย์ถึงบอกว่าให้ทำสม่ำเสมอขี้เกียจก็ทำขยันก็ทำชอบก็ทำไม่ชอบก็ทำคือเดินไม่หยุดอ่ะ ถ้าเดินไม่หยุดวันหนึ่งเราก็จะไปถึง จุดหมายปลายทาง ที่สว่าง ยังไงก็ต้องเข้าสู่กระแสพระนิพพานถ้าเราฝึกหัดปฏิบัติตนเองไม่ชาตินี้ก็ชาติหน้าไม่ชาติหน้าก็ชาติต่อไปเพียงแต่เราต้องทำไม่หยุดแล้วก็ทำทุกๆชาติ แล้ววันหนึ่งมันก็จะต้องถึงจนได้แหละนะคะขอเป็นกำลังใจให้กับคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรายการนภัควาแล้วก็สามารถติดตามเพิ่มเติมได้ในเพจนภัควาที่เขียนเป็นภาษาไทยนะคะ เช่นเคยอย่าฆ่าตัวตายเพราะการฆ่าตัวตายเป็นบาปอย่างยิ่งนะคนที่ฆ่าตัวตายเนี่ยเป็นคนที่ปล่อยตัวเอง ปล่อยตัวเองให้หลงยึดอยู่ใน เหตุการณ์ในอดีตหลงปรุงแต่ง ในสิ่งที่ตัวเองคิดโดยไม่รู้สึกตนเองจงกลับมาอยู่ในปัจจุบันแล้วเราจะรู้สึกตัวเราจะตื่นรู้แล้วเราจะไม่ทำร้ายตัวเอง แม้แต่นิดเดียวเพราะว่าการทำร้ายตัวเองเนี่ยก็คือการทำร้ายมูลมรดกของพ่อแม่ซึ่งเป็นความอกตัญญูแล้วก็เป็นบาปที่หนักเป็นบาปอย่างยิ่งนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าท่านใดที่เคยทำกรรมไม่ว่าจะทำกรรมกับคนหรือกับสัตว์นะคะไม่ว่าจะเป็นการทำให้เขาบาดเจ็บทั้งชีวิตและก็ทรัพย์สินถ้าหากว่าขอขมากรรมได้ก็ขอขมากรรมถ้าขอขมากรรมไม่ได้เราก็รักษาศีลแล้วก็บริกรรมบทพระคาถาพุทโธกัมมัฏฐาโมกัมมัจจุติสัมพุทโธ พุทโธกัมมัฏฐาโมกัมมัจจุติสัมพุทโธ พุทโธกัมมัฏฐาโมกัมมัจจุติสัมพุทโธ กรรมดีวันนี้ขอจงถึงแก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย ไม่มีที่สุดไม่มีประมาณทุกเหล่าบรรดามีสวัสดีค่ะ